การเมืองรือเสาะคึกคักหลังอดีตผู้สมัคร สส.พลังประชารัฐลงแข่งกับอดีตสจ.แทนเก้าอี้นายกอาร์มที่ถูกโจรใต้บุกยิงเสียชีวิตเมื่อเวลา 8:30 น.วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ณ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาสที่ใช้เป็นสถานที่รับสมัครการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลรือเสาะแทนนายวิเชษฐ์ ไทยทองนุ่มอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลรือเสาะที่ถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามบุกยิงเสียชีวิตภายในห้องประชุมห้างหุ้นส่วนจำกัดแฮนด์อินแฮนด์เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดรับสมัครในวันแรกมีนายอามีน ซาริคานอดีตผู้สมัคร สส.พรรคพลังประชารัฐเขต 5 และเคยดำรงตำแหน่งเป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลรือเสาะซึ่งอยู่ในทีมผู้บริหารของนายวิเชษฐ์หรือนายกอาร์มที่นำทีมผู้บริหารจำนวน 4 คนภายใต้สังกัดรือเสาะพัฒนานำหลักฐานมายื่นกับเจ้าหน้าที่กกต.อำเภอรือเสาะที่นายอับดุลราซีลอแมปลับเทศบาลตำบลรือเสาะในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลรือเสาะได้กำหนดให้มีการรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลรือเสาะตั้งแต่วันที่ 25-29 พฤศจิกายน 2567 และลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในวันที่ 5 มกราคม 2568 โดยมีประชาชนทั้งไทยพุทธและมุสลิมที่ให้การสนับสนุนนายอามีนลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลรือเสาะจำนวนกว่า 300 คนได้เดินทางมาให้กำลังใจพร้อมทั้งได้มอบพวงมาลัยเป็นนดอกทานตะวันสีเหลืองเพื่อแสดงออกถึงความเชื่อมั่นความมั่นคงรักเดียวใจเดียวที่เชื่อว่าสามารถฟันฝ่าอุปสรรคพัฒนาเมืองรือเสาะให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อนายอามีนว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลรือเสาะได้ยื่นใบสมัครกับทางเจ้าหน้าที่กกต.แล้วเสร็จได้เดินทางมาพบปะพี่น้องประชาชนพร้อมทั้งได้เปิดเผยความในใจว่าขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจในวันนี้ผมนายอามีน ซารีคานอดีตรองนายกวันนี้มาสมัครในตำแหน่งนายกเทศบาลพร้อมกับทีมงานประกอบด้วยนายจตุพงษ์ธรรมเดโชในฐานะรองนายกนายประณีตเอี่ยวเจริญในฐานะรองนายกนายวิชิตอบอุ่นในฐานะเลขาและนายอับดุลเลาะห์ยียูโซะในฐานะที่ปรึกษาซึ่งวันนี้เรามาสมัครในสถานการณ์ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนทั้งในความโศกเศร้าเสียใจแต่ก็ขอให้ทุกท่านสบายใจว่า งานตรงนี้รวมถึงชาวบ้านของเราทั้งหมดจำเป็นจะต้องเดินหน้าสำหรับคนที่จากเราไปแล้วเขาได้ทำสิ่งดีๆไว้ให้กับบ้านเมืองและกับเราไว้เยอะและผมก็รับปากกับทุกท่านว่าจะสานต่อและเพิ่มเติมในสิ่งที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆให้กับมวลชนพี่น้องของเรามวลชนของเราและเทศบาลของเรานำพาเทศบาลของเราให้เป็นอันดับต้นๆของจังหวัดนราธิวาสในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพด้านบริการด้านสวัสดิการด้านโครงสร้างพื้นฐานให้ทุกท่านสบายใจได้ผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดสุดความสามารถของผมและทีมงานของผมก็พร้อม ซึ่งถ้ามีอะไรท่านบอกผมได้เลย เพราะผมมาเพื่อบริการทุกท่าน ผมมาเพื่ออาสารับใช้ทุกท่าน ในวันนี้เรามาสมัครแล้วขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจ เป็นกระบอกเสียง เป็นฐานทัพให้ทีมของเรา เพื่อให้เข้าเป้าในวันลงคะแนนวันที่ 5 มกราคม 2568 และขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จะนำพาทุกท่านไปพร้อมกัน ท่านอยู่สุขสบาย ผมก็อยู่สุขสบาย แต่ถ้าท่านลำบากท่านก็จะเห็นว่าผมก็ลำบากไปพร้อมพวกท่านด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามการเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศบาลตำบลรือสาในครั้งนี้ มีเจ้าหน้าที่ กกต. จังหวัดนราธิวาสได้เดินทางมาสังเกตการณ์และทราบว่าในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 จะมีนายยายา มะมิง อดีต สจ. เขต 1 ตำบลรือเสาะ จะเดินทางมาสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลรือเสาะในครั้งนี้ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งทางการเมืองที่ค่อนข้างสูสี เนื่องจากทั้งสองคนเคยลงเล่นการเมืองระดับท้องถิ่นมาอย่างโชกโชน ถ้าชนะกันก็คงมีคะแนนที่สูสีเบียดเสียดกันแบบเส้นยาแดงผ่าแปด ปทิตตา หนดกระโทก ผู้สื่อข่าวนราธิวาสรายงาน โปรดติดตามรายละเอียดข่าวเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
แต่ให้ทุกท่านสบายใจว่างานตรงนี้นะครับ มวลชนตรงนี้ ชาวบ้านของเราทั้งหมดจำเป็นจะต้องเดินหน้านะครับ คนที่จากเราไปแล้วเขาทำสิ่งดีๆ ไว้ให้กับบ้านกับเมืองกับเราไว้เยอะ และผมก็ขอรับปากกับทุกท่านว่าจะสานต่อ และก็เพิ่มเติมในสิ่งที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ให้กับมวลชน พี่น้องของเรา ครอบครัวของเรา เทศบาลของเรา นำพาเทศบาลของเราให้เป็นอันดับต้นๆ ของจังหวัดนราธิวาสในอนาคตในทุกๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ ด้านบริการ ด้านสวัสดิการ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ให้ทุกท่านสบายใจ ผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด สุดความสามารถของผม และทีมงานของผมก็พร้อมนะครับ มีอะไรท่านบอกผมได้เลย ผมมาเพื่อบริการทุกท่าน ผมมาเพื่ออาสารับใช้ทุกท่านนะครับ อื่นๆ ก็ขอให้ท่าน วันนี้เรามาสมัครแล้ว คาดว่าหลังจากการตรวจสอบแล้ว ก็คงไม่ผิดพลาดอะไร ก็ได้หมายเลข 1 นะครับ เพราะเรามาเป็นทีมแรก ก็ให้ท่านช่วยเป็นกำลังใจ เป็นกระบอกเสียง เป็นฐานทัพให้ทีมของเรา เพื่อให้เข้าเป้าในวันที่ 5 มกรา ซึ่งมีเวลา 1 เดือนกับ 10 วัน หรือ 12 วันประมาณนะครับ ก็วันที่ 5 มกราจะเป็นวันลงคะแนน ก็ขอให้ทุกท่านสนับสนุน และให้ท่านเชื่อมั่น ว่าผมจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จะนำพาทุกท่านไปพร้อมๆ กันนะครับ ท่านสุขสบาย ผมก็สุขสบาย ท่านลำบาก ท่านก็จะเห็นผมในจุดที่ลำบาก